สบายดีทุกคน มื้อนี้กะพาทุกคนมากินก้อยหมูเนาะ กะเฮากะเฮ็ดมาเรียบร้อยเนาะ นี่ก้อยหมูเฮา กินก้อยหมูนำกันเฮาทุกคน โอ้ เฮ็ดหลาย ก้อยหมู เทจี ภาษาเกาหลีเอิ้นเทจี มา ขาดบ่ได้เอ้ย โอ้ ก้อยหมู มีบักพริก แล้วกะบักแตง ผักสลัด นี่ขาดบ่ได้ สิ่งที่ขาดบ่ได้ ข้าวเหนียว โอ้ ฮ้อนๆ เลย ฮ้อนๆ เลย มาทุกคนกินข้าวนำกันมื้อนี้ ก้อยหมู โอ้ เลิกงานมาเมื่อยๆ กินก้อยหมู อาหารบ้านเฮา สุดแซ่บละ ซดเอาโลดนี่ บักพริก พริกหอมๆ ถั่ว คุยเอา บ้านเฮา แซ่บคัก อาหารบ้านเฮานี่แซ่บที่สุดแล้ว นี่ คุยเอาเลย มือเลย <laughs> คันมักคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจเฮาแหน่เด้อทุกคน ขอบใจหลายๆ <laughs> ที่เข้ามาฮับชมฮับเบิ่ง ดีใจหลาย <laughs>